สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบของเดือนพฤศจิกายนปี 63 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็จะหยิบได้เป็นตัว The Chariot เขาบอกว่า ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงท่านที่ ต้องมีจิตใจเข้มแข็งต่อสู้เด็ดเดี่ยว เพราะว่าปัญหาและอุปสรรคตอนนี้นะคะ มันก็จะ เป็นธรรมดานะคะ อาจจะต้องมีขึ้นมีลงบ้างในช่วงชะตาชีวิต แต่ช่วงนี้คุณต้องทำ จิตใจให้เข้มแข็งร่างกายและต้องเข้มแข็งด้วยนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีอาชีพเป็นทหารเป็นวิศวกรที่หรือทำอะไรเกี่ยวกับ ต้องแข็งแรงถึกบึกบึน หรือบางท่านนะคะ ก็จะมีเกณฑ์แบบต้องใช้พละกำลังอะไรต่างๆนะ เป็นแบบ เหนื่อยนะคะ เรื่องสุขภาพหายห่วงแข็งแรงนะคะ หรืออีกประการหนึ่งนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการเดินทางบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ หรือได้พบปะ กับต่างชาติ หรือบางท่านนะคะ ได้ร่วมงานกับต่างชาติด้วย ช่วงนี้ให้ระวังนะคะ เกี่ยวกับอารมณ์ การก้าวร้าว ความรุนแรง ความเจรจาที่ไม่ยอมกันทั้งเรื่องงานและเรื่อง ธุรกิจส่วนตัวอะไรต่างๆนะ ก็ให้เขาบอกว่านิ่งๆนะคะ แล้วก็ ความรู้สึกอารมณ์นะ ถ้ามันแข็งนะคะ ก็ ลดลงมาบ้างนะ ส่วนเรื่องเขาบอกว่าถ้าเกี่ยวกับความรักบางท่านอาจจะได้พบเจอเพื่อนที่เป็นต่างชาติ หรือได้พบหรือว่าถูกชะตากับต่างชาติก็ได้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้ถ้าท่านนะคะมีเกณฑ์ได้ ติดต่อหรือคบหากับต่างชาตินะคะ ก็จะถูกโฉลกเป็นอย่างมากเลยนะ ใบที่2นะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป เฮ้ย ไพ่ใบนี้นะคะ Wheel of Fortune ตัวนี้ เขาบอกว่าเป็นกงล้อมหาสมบัติ เป็นกงล้อเปลี่ยนชีวิตนะคะ ท่านที่ ทำอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะโชคดี ท่านจะมีโชคทางด้าน การงานหรือบางท่านนะคะ อาจจะได้มรดก ถ้าเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับรถนะคะ ถ้าจะซื้อนะ จะซื้อจะเป็นผู้ครอบครองได้ แต่ถ้าจะขายรอไปก่อนนะ แต่ว่าท่านที่ทำเป็นธุรกิจหรือเรื่องงานจะดี นะคะ ชีวิตที่ตกอับจะหมุนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งด้านจะเน้นเป็นแบบการงาน ถ้าคุณอยากลองเปลี่ยนสายอาชีพหรืออะไรต่างๆ จะดีมากเลยนะคะ คือเป็นกงล้อที่แบบ แห่งโชคลาภ แล้วก็เป็นเทพเจ้า โชคลาภ เป็นคนที่ดีหรือเป็นผู้ที่หลุดพ้นนะคะ จะเป็นอิสระจากทุกสิ่งทั้งปวง นะ แต่ว่ามันไม่ได้มาง่ายและก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ ถือว่าดีมากเลยนะคะ ที่มันขึ้นในใบที่2นะ ใบที่3 สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง หยิบได้เป็น7ไม้เท้านะคะ เขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องเรียน ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จด้วยความมานะและพยายาม อย่าลดละในสิ่งที่ตั้งใจนะคะ ให้พยายามทำต่อไป เขาเรียกว่าทำด้วยความสามารถและฝีมือของตัวคุณเองนะคะ มันจะสำเร็จนะ แต่ว่าก็คือเหนื่อยเนื่องจากว่ามีคู่แข่งอะไรเยอะเลยนะคะ ถ้าไปสัมภาษณ์งานก็คู่แข่ง ผู้ที่ถูกสัมภาษณ์ด้วยก็มีความสามารถไม่น้อยไปกว่าเรา เราต้องพยายามอดทนนะคะ หรือว่าธุรกิจหรือการงานอย่างเงี้ยเนาะ มันก็มีคู่แข่งเยอะแยะมากมาย แต่สำเร็จได้นะ สำเร็จได้ด้วยความสามารถของคุณเองนะคะ ใบที่4นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวง ก็จะเป็นราชินีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักครอบครัวอารมณ์นะ นี้ก็เป็น อาจจะมีความที่เขาเรียกว่า ช่วงนี้นะคะ เป็นคนที่รู้สึกเก็บความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีคิดมากเครียดนะคะ ไม่กล้าพูดกับคนรัก มีอะไรก็เก็บไว้คนเดียว บางทีก็แบบ อย่าง มีแฟนหรือว่าคนรักครอบครัวอย่างเงี้ย เขาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แต่คุณก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอกเขานะคะ คิดแล้วก็น้อยใจคนเดียว แนะนำนะคะ ถ้ามีอะไรให้พูดให้คุยกันนะคะ ช่วงนี้อารมณ์คุณจะค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟอ่อนไหวง่ายนะคะ มีอะไรก็คุยกันเปิดอกคุยกันจะดีกว่านะคะ ใบที่5นะคะฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือไพ่หนึ่งดาบช่วงนี้นะคะก็ ดวงของคุณจะเป็นผู้พึ่งพาตัวเองแข็งแกร่งนะและมุ่งมั่นเหน็ดเหนื่อยนะแต่ว่าถึงไม่มีใครช่วยคุณแต่คุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี นะก็เขาเรียกว่าชื่อเสียงมีอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะต้องไปผจญภัย ในแดนไกลและคนเดียวการผจญภัยครั้งนี้นะมันก็ทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรเยอะๆอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะคะถึงแม้เราจะไปคนเดียวแต่นะมันก็ปลายทางมันก็จะมีคนที่รู้จักมากมายเราก็ไปเรียนรู้ประสบการณ์ตรงนั้นนะคะไม่เป็นไรนะเพราะว่าถึง ดวงเราจะพึ่งพาตัวเองนะคะแต่อุปสรรคนะมันก็จะผ่านพ้นไปได้แล้วก็มีความสำเร็จนะคะดังที่คุณตั้งใจไว้แต่ว่าเหนื่อยนิดนึงนะคะ ใบที่6นะคะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะ Temperance นะคะตัวนี้นะเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะสังเกตจาก ถ้วยน้ำนะคะเทอีกถ้วยหนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะการเดินทางการสื่อสารท่านที่มีเกณฑ์การเดินทางหรือตั้งใจจะไปที่ไหนสักแห่งจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทางที่ดีขึ้นดวงชะตานะคะที่ตกอับจะดี ช่วงนี้นะคะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ตรงข้ามแต่ถ้าคุณตกงานนะคะอยากเปลี่ยนงานมีโอกาสท่านที่คิดอยากเดินทางก็จะได้เดินทาง ไปเรียนไปทำงานได้เดินทางไปที่ไกลนะคะส่วนเรื่องความรัก ที่ยังไม่มีก็ยังลังเลอยู่นะแต่ว่าเดือนนี้นะคะท่านที่คิดอะไรไว้นะมัน จะเป็นไปตามนั้นแหละนะคะถ้าอยากเปลี่ยนงานตกงานอยู่ได้นะคะอยากเปลี่ยนแปลงธุรกิจอยากเปลี่ยน สายงานที่ทำก็ได้นะคะจะเดินทางไปยังแดนไกลก็ได้ ได้ในสิ่งที่คิดไว้เกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งจะอยู่ในเดือนชีพจรลงเท้า ได้เดินทางไปไหนสักแห่งถ้าไม่เกี่ยวกับการเดินทางก็จะเป็นโยกย้ายหรือที่พักหรืองานอะไรต่างๆนะคะ ค่ะใบที่7นะคะตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัยและใบที่8สิ่งที่ช่วยส่งเสริมนะคะก็จะพูดพร้อมกันเลยเพราะว่ามันเป็นไพ่ดาบตัวเขาเรียกว่าอุปสรรคและปัญหาณตอนนี้นะคะก็ ช่วงนี้ปัญหาที่มีมันอาจจะยุ่งเหยิงอีรุงตุงนางมืดแปดด้านนะคะก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจนะส่วน ตัวใบที่7ตัวนี้นะคะจะเป็นพระราชาถือดาบนะช่วงนี้ก็ให้ เขาเรียกว่าอาจจะมี ต้อง เขาเรียกว่าต้องสู้รบตบมือนะคะต้องเหนื่อย บางท่านนะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาชีพที่ต้องทำเหมือนเคร่งครัดเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายกฎเกณฑ์ระเบียบวินัยนะคะบางท่านก็เป็นตำรวจทหารหรือคนที่ต้องใช้แบบ อย่างวิศวะหรือเป็นนายช่างอะไรต่างๆจะเป็นไพ่ของคนเอาจริงเอาจังรักความยุติธรรมช่วงนี้นะคะต้องอดทนต่อสู้กับอุปสรรคชีวิต นิดนึงนะแต่มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะช่วงนี้นะคะอะไรที่มันเป็นทิฐิหรือความรุนแรงความขัดแย้งก็ระมัดระวังนะคะระมัดระวังหน่อยยังไม่ควรตัดสินใจอะไรง่ายๆนะเพราะว่ามันจะมีไพ่ดาบมันจะทำให้ทุกอย่างล่าช้าติดขัดแต่มันจะส่งผลดีถ้าท่านเป็น อาชีพที่แบบว่าต้องออกรบอันนี้นะคะก็จะเหมือนแบบต้องไปสู้รบอะไรต่างๆแต่ถ้าไม่ใช่เกี่ยวข้องกับอาชีพนั้นนะคะถ้าทำงาน เป็นแบบบริษัทอะไรต่างๆก็คือ งานในช่วงนี้จะหนักหน่วงแล้วก็เหนื่อย นะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ใบที่9นะคะเป็นความคิดภายในใจเป็นตัวจัสตินไพ่ของความยุติธรรมหรือผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกฎหมายระเบียบ หรือหน่วยงานราชการหรือถ้าไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องนะคะก็อาจจะมีโอกาสได้ติดต่อกับหน่วยงานราชการไพ่ใบนี้นะคะถ้าท่านทำผิดท่านก็จะได้รับบทลงโทษถ้าทำถูกก็จะได้รับความยุติธรรม นะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นไพ่ของความยุติธรรมไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกระเบียบอะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะมันเป็นไพ่ที่ดีแต่ว่าถ้าเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับถ้าทำถูกไม่ต้องกลัวนะคะเราจะได้รับ ความยุติธรรมแล้วก็ได้รับความถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะ ใบที่10นะคะก็จะเป็นตัวสรุปนะก็จะหยิบได้เป็นไพ่3เหรียญนะคะเขาบอกว่าการเงินหรือว่าธุรกิจนะคะก็ยังนิ่งไม่มีอะไรหวือหวาเยอะนะคะท่านที่ทำธุรกิจค้าขายลูกค้าเก่าก็ยังมีแวะเวียนมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนลูกค้าใหม่ก็ยังไม่มีเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรเราอยู่ได้นะคะเพราะว่า ก็ฐานลูกค้าเก่ามันก็ยังพอมีบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพนักงานเงินเดือน นายจ้างหัวหน้างานนะคะก็จะมองเห็นความสามารถในตัวคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเงินเดือนเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะก็คือ เหมาะนะเหมาะที่แบบว่าถ้าท่านนะคะไปสมัครงานหรืออะไรต่างๆไม่จำเป็นต้องใช้เส้นสายก็ได้เพราะว่าท่านก็มีความสามารถ นะคะไพ่ใบนี้เหมาะ ที่จะค้าขายได้ทุกประเภทเลยนะคะค้าขายจะดีนะก็จะสรุปนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเดือนพฤศจิกาเดือนนี้นะคะชีวิตของท่านนะจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่ามีWheel of Fortune แล้วก็ Temperance นะคะคือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีชีวิตจากที่เคยตกอับนะจะหมุนไปทางที่ดี มีโชคลาภด้านการงานหรืออสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินรถของใหญ่ๆที่นาไร่สวนต่างๆนะคะ ซื้อได้แต่ถ้าขายรอไปอีกสักนิดนึงนะคะ ชีพจรลงเท้านะคะชีพจรลงเท้านะเดือนพฤศจิกานะคะได้เดินทางแน่นอนมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายมันจะมีการเปลี่ยนแปลง ขึ้นมาแน่นอนหรือบางท่านถ้าเดินทาง ไปต่างประเทศติดต่อกับต่างชาติ จะเป็นถูกโฉลกมากเลยนะคะแต่มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะเดือนพฤศจิกาเพราะมันมีไพ่ขุนพลนะบางท่านถ้าทำเป็นทหารตำรวจต่างๆก็จะออกไปเหมือนแบบต้องไปรบต้องไปอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าทำงานบริษัทหรือธุรกิจนะก็จะมีการฟาดฟันคู่แข่งต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะยังไม่ควรรีบตัดสินใจอะไรเยอะนะรอดูสักกลางเดือนไปก่อนมันก็จะดี ช่วงนี้นะคะท่านที่โสดนะ ก็มีเกณฑ์ได้เจอต่างชาตินะอาจจะถูกโฉลกกัน แต่ท่านที่มีครอบครัวคู่รักอยู่แล้วก็ มีคิดมากมีน้อยใจเก็บรู้สึกไว้คนเดียวไม่กล้าพูดนะคะก็ถ้ามีอะไรนะให้พูดกันไปตรงๆฝ่ายตรงข้ามจะได้รู้สึก เขาเรียกว่าจะได้รู้ความรู้สึกของเรานะคะเดือนนี้นะก็ถ้าทำผิดนะคะก็จะได้รับการลงโทษนะถ้าทำถูกนะคะจะได้รับความยุติธรรมนะคะค้าขายได้ทุกประเภทเลยนะแต่ยังไม่ควรร่วมหุ้นกับใครนะคะถ้าจะเปิดนะก็รอไปสักระยะหนึ่งนะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะผ่านพ้นอุปสรรคภายในเดือนนี้ไปให้ได้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะสวัสดีค่ะ